ก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ทุกท่านเลยนะครับที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกช่องเรานะครับก็ใครอยากมีโลโก้ช่องติดหลังชื่อแบบนี้เท่ๆนะครับก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกกันได้นะครับใครสนใจสมัครใต้คลิปเลยครับขอกราบขอบคุณทุกคนมากนะครับโอเคก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับมามันก็อัปเดตอีเวนต์สักทีนะครับก็ late มาไม่นานนะก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับมีอะไรเข้ามาบ้าง เฮ้ยวันที่ 26ถึง28 มีอะไรร้านค้าเปิดทุกวัน ทุ่มหนึ่ง จริงปะเนี่ยขายจำกัดอีกไหมเนี่ยนะครับแล้วก็มีอะไรอีกกลับมาอีกครั้งนะครับกลับมาอีกครั้งกลับมาอีกครั้งเขียนซ้ำทำไมนะโอ้3จี้ ร้านโดนัทในหมู่บ้านไม่เห็นนานมากแล้วเวอร์ชัน dark ก็ไม่มีเอามาทำไมนะครับ แล้วก็ใหม่นะครับอุปกรณ์เขียนแบบหุ่นยนต์สวิตช์นะครับ ดีเปล่าเดี๋ยวเราขอไปดูก่อนแล้วก็มีอะไรเนี่ยจี้เครื่องรางใหม่มาแล้วสุดแกร่งนะครับเดี๋ยวขอไปดูความสามารถแป๊บหนึ่งนะ มันเอาอะไรเข้ามาเนี่ย มีใหม่กี่อันอันนี้อะไรเนี่ย ปืนหมัดคือ อันนี้มันก็จี้เก่าไม่ใช่เหรอมันเข้ามาใหม่ทำไมเนี่ย นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์เขียนแบบหุ่นยนต์สวิตช์นะครับความสามารถก็คือเมื่อก่อสร้างอาคารนะครับ3หลังโอกาส 50% ย้ายไปตำแหน่งที่ยืน ไม่แสดงผลเพิ่ม10อันนี้แบบไม่ dark กันเนี่ย เดิมๆ50เลยนะครับ โอ้โหแบบ dark นี่ น่าจะ50เพิ่ม15หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ โอ้แต่ก็ให้มา พอสมควรนะก็ดีอยู่นะครับ50เพิ่ม10แล้วก็ เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาสรับ 80% ของค่าก่อสร้างหูได้เยอะนะได้เงินเยอะนะ แล้วก็เมื่อทอยเต๋าโอกาส 75% เลือกทอยหน้าหลังแล้วทอยก็คือ มี3ความสามารถนะครับก็คือมีแปลนมีตกเมืองรับเงิน80นะครับแล้วก็ 75% เลือกทอยหน้าหลัง อ๋อแปลนเลือกทอยหน้าหลังเหรอก็ความสามารถก็ดูแบบไม่ได้ว้าวอะไรนะ และไอ้3อันนี้คืออะไรเนี่ย ก็มาที่ปืนหมัดแมวเควินก่อนนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือเมื่อทอยฝ่ายตรงเมื่อทอยผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับโอกาส 75% ผลักไปยัง พื้นที่ของฉันแบบสุ่มโหเตะ 75 แต่ไม่มีทอยหน้าหลังน่าจะใส่คู่กับ แปลนอันนี้หรือเปล่าโห แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันโอกาส 65% เพิ่มค่าประทางคูณ 4ไอ้ความสามารถนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยแต่ก็ดีนะดี และอีกความสามารถหนึ่งเมื่อ ฝ่ายตรงข้ามย้ายทันทีนะครับมีเนรเทศ 80 โอ้ เตะเนรเทศ แล้วก็มีคูณเมือง3ความสามารถนะครับก็ดูดีนะ ดูดีดูดีเป็นจี้ที่ดูดีและนี่คือ ความสามารถเหมือนกันเลย มีเตะ 75 แล้วก็มี 65 คูณ 4 นะครับ แล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 50% นะครับ ย้ายไปพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษโอ้ dimension เหรอเนี่ย โอ้อันนี้เนเทศอันนี้ dimension อุ้ยดูดีนะ จี้ดูดีนะแต่ผมไม่ชอบความสามารถกลางเฉยๆ แล้วก็เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามอ๋ออันนี้เหมือนกันก็คือเตะ 75 นะครับ 65 คูณ 4 แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างโอกาส 55% ยิงระเบิดตามใจชอบ ยิงระเบิดอะ ก็ป่วนอยู่นะครับแต่ผมไม่ค่อยชอบ skill ระเบิดแหละ3อันนี้น่าทำอยู่นะเราจะมาทำคู่แปนดีไหม นะครับก็มี โอ้อุ้ยถ้าเก็บครบ3อันนี้ได้โอ้โหออฟโหดนะเนี่ย ให้เก็บอะไรบ้างให้เก็บหมัดนะครับ กับแมวสีเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยคนละสีนะครับ หาจากไหน โอเค เก็บอันนี้ได้หมัดนะครับ อ๋อมันให้ทำกล่องแบบไหนทำไมมันA บวกเหมือนกันแต่ว่า A เอ้า ไม่เหมือนกันเหรอวะอันนี้เงาอันนี้หมัดโอ้โหเฮ้ยมัน ยากปะเนี่ยเว้นนี้เนี่ย ส่วนนี้คืออ๋ออันนี้คืออีเวนต์แปนของเรานะครับโอ้รวบรวมแปนมาเยอะเลยเนี่ย มีแปนใหม่นะครับมีรองเท้ากักขังยูนิคอร์นอันนี้น่าทำนะครับร้านโดนัทในหมู่บ้านเนี่ยที่จริงผมชอบความสามารถมันนะแต่ว่า drop ให้น้อยไปหน่อยนะถ้า drop สัก55เนี่ยจะดีมากเลย นะถ้า drop 55เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีนะครับ60ยิ่งดีเลยนะ โอ้ยมีแปลนในประเทศกลับมาด้วยนะครับ แล้วก็มีหูอันนี้แปลนในตำนานเรือวาร์ป แล้วก็แปลน double wing ใช้วัตถุดิบเหมือนกันเหรอ โอ้โห อีเวนจี้นี้ไม่เคยเห็นเลย ไม่ค่อยมาเลยนะครับให้หาแยกกันอย่างนี้นะ โอ้โห ไอ้พวกนี้สุ่มไม่ได้ใช่ปะ หรืออาจจะสุ่มได้นะครับ แต่มันให้หาเงากับหมัด ดำ หมัดดำกับเงาหมัดดำนี่ใช้5เลยนะ ส่วนเงานี่ใช้3แลก A บวก โอ้โหอันนี้ใช้6เลยเหรอ โอ้โหใช้6ใช้3หมัด เราจะปิดไหมเนี่ย เดี๋ยวเราปิดแปลนใหม่มาแล้วกันนะครับ ปิดแปลนใหม่มา อันนี้คืออะไรอีเวนต์ฉันเป็นคนรวยรวยยังไงวะ ซื้อเหรอใช้ตังค์เหรอ นะครับไปเดี๋ยวไปดูดิแมวมันให้สุ่มไหมเนี่ยเหมือนแมวจะให้ซื้อเอานะ โอ้โห ไว้เอ้ยแต่มันโอ้โหใช้ตังค์แค่35 บาทเองนะ เฮ้ยคุ้มอยู่ ใช้ตังค์ดูจะคุ้มกว่าใช้เพชรนะครับ โอ้เดี๋ยวเรามาทำคู่กันเลยดีปะ อันนี้แพ็คอะไรเนี่ย โอ้ มี UFO ด้วยเหรอ น่ากลัวจังวะ 5G ดีที่สุด limited โอ้โห ดูแต่ละอย่าง ดีจริงๆ มันเอากลับมาขายอีกแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อเราหลาบแล้ว โอเค เดี๋ยวมีใครอยากให้ผมทำแมวไหม ผมอยากปิดมาเล่นคู่กันน่ะ แมวก็โจมตีหนักเหมือนกันนะ ผมอยากได้แมว Dimension นะครับ เดี๋ยวผมทำแมว Dimension ด้วยดีกว่า ไหนมันให้สุ่มยังไงแป๊บหนึ่ง สุ่มแบบธรรมดาเนี่ยเหรอ โอ้ สุ่มแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะปิดเท่าไหร่นะ แล้วหมัดดำ A มันเท่าไหร่ ไม่เห็นมีหมัดดำ A เลย มีแต่เงาหมัด 0.8 เนี่ย อันนี้เหรอ ใช่นี้ไหม หมัดดำ A 77 เลยเหรอ จริงปะเนี่ย อันนี้คือตัวสุ่มพรีเมียม อันนี้คือ A ถึง A บวก A ถึง A บวก อันนี้แปลว่า A ถึง อันนี้ A ถึง S A ถึง A บวกคือไหน มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลย ไม่ต้องดูเรทหรอก ถ้ามันออกก็คือออกนะครับ ไป เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลย A ถึง A บวก คือตั๋วสุ่มวัตถุดิบอีเวนต์ โถเอ้ย ไอเราก็นึกว่ากล่องอันนี้มา ไม่ต้องดูกล่องอัตราสุ่มอะไรหรอก ลองสุ่มดู ได้ออกยากออกง่าย ค่อยว่ากันนะครับ ร้านค้าขายอะไร ขายอะไรเนี่ย อันนี้ออฟ40 บวกกับแสงเกียรติยศ ใครมีตังก็จัดได้นะครับ ออฟกัน40 ผมก็มองว่าดูดีอยู่นะ แต่ว่าใส่พวกหมวก65ดีกว่า หมวก60ดีกว่านะครับ หมวกไออัศวินน่ะ รอทำไปนั่นดีกว่า ดูจะคุ้มกว่านะครับ 40% ถ้าสาบเข้านี่ตายแน่นอน เพราะฉะนั้นการสาบสำคัญมาก เดี๋ยวเราเปิดกล่องฟรีก่อนนะครับว่า อ้าวกดผิด ได้อะไร ทำไมมันดูแบบเหมือนจะยากเลยอะอีเวนต์นี้อะ มันเป็นแปลนเหรอทำไมมันทำให้ทำยากจังวะ ยากง่ายเดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้ผมมี 17,000 ว่าจะทำ 2G ได้อะไรมาอุ้ยเพิ่งได้เงามันเดียวเองเปิดกี่กล่องเนี่ย ได้เงามันเดียวเองเหรอวะ น้อยเกินรับเพชรก่อน200โอเคมีอยู่ 18,050 นะครับเราได้เงามาแล้วหนึ่ง อยากจะทำ2จี้อยากทำจี้แมวด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเพชรเราจะพอไหมนะ กดไป หิวข้าวสุดได้ปะรีบกดเลย อยากทำ2จี้อยากทำเงามาแล้ว หรือว่ามันออกแต่เงาวะหมัดดำไม่ออกเพราะไม่เห็นเขียนใน ประกาศแล้วหมัดดำไปหามาจากไหนวะ หมัดดำออกอยู่เฮ้ยแต่ออกเป็น A บวกเลยนะ เฮ้ยออกเป็น A บวกเลย เดี๋ยวไปดูเราได้เป็น A บวกมาเลยนะครับ เนี่ย เราได้เป็น A บวกมาเลยนะครับเราไม่ต้องเก็บหมัดในนี้โอ้ ดูดีนะ ได้หมัดดำและ1และนี่ใช่แหละเราได้หมัดดำ1และขาดอีก5เองนะครับ โอเค <laughs> เว้นดูแปลกๆนะครับอาจจะงงนิดนึงผมเนี่ยงงนะครับ เราต้องนับอะไรเนี่ย มันให้นับอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยว A เดี๋ยว A บวกอยู่นะครับ เหมือนจะหมดเยอะยังไงไม่รู้เลยวะสภาพ ให้หา A บวกเหรอ ลองดูดิ เอ้าถุงมือดำโถยนึกว่าหมัดดำ หมัดดำออกอีกแล้วออก A บวกเลยขาดอีกเท่าไหร่ ขาดอีก4เราได้มา2แล้ว แต่เงานี้ไม่ออก อยากทำ2จี้นะครับเดี๋ยวดูว่าเราปิดได้กี่จี้ เอามาเล่นคอมโบกันเลยนะครับ ทอยหน้าหลังอยู่กับแปนแล้วก็เตะ Dimension อยู่กับแมวนะครับอู้เจ๋งดีนะ แต่เราจะหมดเพชรเท่าไหร่แล้วเนี่ย ไป โอ้โห ขอปิดแบบ 5,000 พอนะครับจี้ มันอาจจะดีก็ได้แต่ผมมองว่าแปลนงั้นๆแหละ ชอบสุดก็แปลนในประเทศนะครับเอาไว้เล่นกับเดท เราหมดไปเกือบ 2,000 แล้ว ไม่ออกเลย ถุงมือดำเห็นแล้วตกใจนึกว่าหมัดดำ โอ้โห เฮ้ยยากไปเพราะเงาเรา เงามัน 0.8 ใช่ปะ อู้ยากนะ ทำไมอัตรา drop มันน่ากลัวอย่างเงี้ย 0.8 นี่ยากนะ มันไม่ถึง 1% เลย อือหือ แย่ละ เราจะได้เอามา combo กันไหมเนี่ย เงา โอ้โห กว่าจะออก ยากมาก เงาเราเพิ่งได้เท่าไหร่ 2 เกมมันก็ทำเวอร์เกิน หรือว่าแปลนมันเป็นสิ่งที่คนต้องการว่าเขาเลยทำมา แต่ตัวทุกวันนี้แทบไม่กี่ตัวที่ใช้แปลนนะ มีตัวไหนมีเดสหรือใช้แปลน ที่เหลือเอลลิน อ้าว มาหมัดมาแล้ว ได้เท่าไหร่แล้ววะ อ่ะ ได้หมัดแดงมา1แล้ว โอ้โห ยากแล้ว อันนี้ให้เก็บทำไมเนี่ย ไม่เห็น drop เลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราขายจี้แป๊บนึง มา เรามาสุ่มต่อกันเลยนะครับ ไปต่อ มันจะสักแค่ไหนกันเจียวไอ้แปนเนี่ย จี้ดีมีไม่กี่อย่างอีกนะ อีเวนต์นี้ เพราะว่าที่ผมมองว่าแปนมัน <laughs> ไม่ค่อยน่าทำเป็นจี้ที่ไม่น่าทำเพราะว่า ตัวทุกวันนี้เขาไม่เล่นแปนกันเลย มีไม่กี่ตัวเองที่เล่นแปนนะครับ ส่วนมากก็มีสร้างแลนด์มาร์คในตัวถูกปะ เอาไปเล่นอะไรเล่นกับลิลลี่อะ ลิลลี่ก็ไม่ใช้แปนนะครับ เพราะใช้แปนเปลืองช่อง โอ้โห เอาไงล่ะวะทีนี้ เดี๋ยวเราลองสัก 8,000 ดูดิ จะปิดไหมเนี่ย เรามี 18,000 ใช่ไหมเดี๋ยวเหลือ 10,000 เราลองหยุดดูดิ ได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวถ้า 8,000 ยังไม่ปิดเดี๋ยวผมขอพักก่อนนะ เพราะว่ารอเกมอัปเดตก่อน ช่วงแรกๆอ่ะ ที่เกมอัปเดตใหม่ๆผมไม่ค่อยอยากทำเว้นเท่าไหร่หรอก มันบั๊กเยอะนะครับ เผื่อเกมแก้นั่นแก้นี่ยังไม่เสร็จนะ ก็รอสักพักก็ได้ครับ หรือไม่พรุ่งนี้ค่อยสุ่มก็ได้ เว้นอยู่ตั้ง3วันเนี่ย ใช่ไหม26 27 28 28 เดี๋ยวเว้นหมดวันไหนนะ28 ก็น่าจะ2วันปะวะ โอ้โห มงกุฎคุณพระ ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ เดี๋ยวต้องรีบไปกินข้าวแล้วทำเสร็จ จะได้ปิดเว้นไหมเนี่ย เหลือ 4,000 แล้ว 4,100 โอ้ ยากเกิน ไม่มาเลยอะ เราไม่เคยโอ้โหไอหมัดกว่าจะมาขาดเท่าไหร่วะไม่ได้นับเลยเอ้าบทจะมาก็มารัวๆก็ดีแล้วนะครับเงา ขาดเงานะครับขาดเงาอีกบานเลยแหละ มาแล้วเงาหนึ่ง เดี๋ยวเราลองให้หมดเลย เพราะว่าเราจะทำ2G อยู่แล้ว เฮ้ยมือขาวไม่เอาเอามือดำ โอ้โหได้ double เงา ได้เงามาเท่าไหร่แล้วเงามา2ฮะการที่จะแลกหมัดอันหนึ่งใช้ A บวก3เลยเหรอ แล้วเราเพิ่งจะได้ A บวก2โอ้เท่ากับว่าใช้เงา9อัน ถึงจะได้แลกหมัด S อันหนึ่งได้ แล้วก็ใช้ไอ้นี้5อัน โอ้แต่พวกนี้แลกได้เลยนะไม่ต้องแลกหมัด แต่ถ้าใครจะทำจี้แมวต้องแลกหมัดก่อนครับแลกหมัดแล้วก็ไปซื้อแมวนะแต่ในนี้เนี่ยเรา สามารถปิดได้เลยนะ เราขาดเงาอีก2ใบแล้วก็ หมัดดำใบหนึ่งนะครับ ก็จะปิดแปลนเดี๋ยวเราปิดแปลนมาก่อนเลย แมวเดี๋ยวค่อยไปซื้อเอานะครับ ใครที่จะทำแมวเปิดให้ได้จี้ S บวกก่อนนะหมัด S บวกก่อนนะค่อยไปซื้อนะครับเดี๋ยวซื้อมาแลกไม่ได้นะ เผื่อเราปิดเว้นไม่ได้เงี้ยมันจะซื้อมาเสียเปล่านะครับ ก็ให้ทำ GS ไว้ก่อน S บวกหมัด S บวกไว้ก่อนแล้วค่อยไปซื้อจี้แมวมาทำนะครับ ก็จี้ดูน่าสนใจดีมี3 skill ก็น่าสนใจแล้วนะครับ โดยเฉพาะเนรเทศกับ Dimension ผมรู้สึกว่าอันนี้น่าจับตา แต่คุณต้องมีถอยหน้าถอยหลังนะถ้าคุณจะไปเล่นกับแมวอะ ถอยหน้าถอยหลังศาสตร์อย่างเงี้ยอุ้ย หมัดเราออกเมื่อกี้ แต่ A บวกหมัดดำเราขาดอันนึงใช่ไหม โอ้อันนี้เพิ่งรู้เนี่ยว่าเกมมันให้สุ่มหา A บวกเลยไอ้หมัดดำอะ ยากนะครับ ให้สุ่มหา A บวกก็ยากนะ แล้วมันจะขึ้น A มาให้แลกทำไมวะ ใช่ปะ เรายังไม่เห็น A หมัดดำเลยนะครับ5อันแรกใบหนึ่งเนี่ย ไม่แน่เกมเขาอาจจะอัปเดตทีหลังก็ได้ แต่ผมขอสุ่มรอบนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้โห เป็นเว้นที่หดหู่มากนะครับ เราจะหมด 8,000 เพชรเลยเหรอไอ้แปลนนี้เนี่ย 6,500 ก็พอมั้ง มาแล้วนะครับครบอย่างวะ หมัดเราครบแล้ว ไอ้นี่ขาดอีกใบหนึ่งหาเงาใบหนึ่งครบปิดแปลนได้ เราหมดไปเท่าไหร่แล้วเราไปหมดไป 6,000 แล้ว 6,500 ของบ 6,500 พอแปลนอะ เยอะกว่านี้มันแพงนะครับ เงา เราขาดแค่เงานะครับโอ้โหออกมาไม่เป็นไรออกมาดีแล้วจะทำเพิ่มนะครับ เงาอยู่ไหน มาอุ้ยไม่ถึง 6,500 ด้วย ดีเว้ย แลกหมัดเอเลยครับ โอเคอีกใบหนึ่ง อันนี้เราแลกหมัดได้แล้ว แต่เราไม่ทำจี้แมวนะครับเราจะทำแปนก่อน แปนมีหลายแปนให้เลือกเลยนะครับผมก็แนะนำโอ้โหก็ทุกแปนเลยนะก็แล้วแต่จะเอาไปใช้กับตัวอะไรแต่เท่าที่ผมมองก็ในแปนในประเทศก็ดูดีสุดแล้ว แปน double wing ก็ไม่รู้จะเอาไปใช้กับตัวอะไรแปนนี้ก็ดีนะโดดกลับเมืองโจมตีได้หลายรอบดีแต่ถ้าคุณใส่ dimension ก็ ไปเอาเนรเทศดีกว่านะใส่คู่กับยูนิคอร์นดูดีกว่าใส่แปนในนี้นะครับ ร้านโดนัทนี่ผมไม่แนะนำให้ทำแล้วกันเพราะว่า drop น้อยไปนะ รองเท้ายูนิคอร์นแนะนำให้ทำครับใครมีงบแล้วเราก็จะมาเลือกอันนี้ ถามว่าแปลนนี้น่าทำไหมที่จริงก็ไม่หรอก <laughs> แต่เราอยากทำเพราะเป็น จี้ใหม่นะครับ ไปกดไปเลย มา3 skill นะครับแปลน เดี๋ยวเราก็จะไปหาหมัดต่อนะตอนนี้เรา เดี๋ยวนะ อ๋อมันใช้6มันใช้6ก็นึกว่าใช้5นะครับก็ว่าอยู่หมัดหายไปไหนอันหนึ่งโอเคส่วนในนี้ใช้แค่5นะหมัดดำ เดี๋ยวเรามาหาต่อเดี๋ยวผมจะทำคู่กับแมว ไอ้เขียวมานะครับแมวเหมียวแจ็คสันเอามาตีคู่กับแปนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเฟี้ยวแค่ไหนนะสำหรับวันนี้ใครปิดเท่าไหร่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับทำอะไรไปบ้างเล่นกับตัวอะไรก็อย่าลืมมาพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย